สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจ4สหายทุกคนนะคะก็วันนี้มาดูกันแชร์มุมมองนะคะคู่ทองคำวันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะโอเคมาเลยที่ Time Frame Month กันก่อนนะคะใน Time Frame Month เนี่ยมันยังคงเป็นทิศทางของการขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ราคากับ EMA เนี่ยยังคงห่างกันอยู่นะคะแต่ถ้าเราดูจากบริเวณ RSI นะคะเราจะเห็นว่าสวิง2จุดนี้นะคะที่ราคาปรับตัวขึ้นมานะเราจะเห็นว่าราคาเกิดสัญญาณ Classic Divergence ใน Time Frame Month เลยนะคะโอเค ซึ่งสัญญาณนี้นะก็บ่งบอกว่าราคามีโอกาสนะคะที่จะเป็นชุดของปลายเทรนแล้วก็ได้นะเพราะว่าเราจะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ทดไว้ในใจก่อนนะคะทิศทางยังคงเป็นทิศทางขึ้นแหละนะคะ EMA ยังคงห่างอยู่อ่ะใน Time Frame Week พอมาดูใน Time Frame Week นะคะเราก็จะเห็นเช่นกันว่าจากการที่ราคาเดินทางปรับตัวขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้ นะคะชุดปัจจุบันบริเวณตรงนี้นะคะก็ จะชัดเจนเหมือนกันว่าราคาชุดนี้นะคะเกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะอย่างชัดเจนนะใน Time Frame Week ซึ่งชุดนี้นะคะก็มีโอกาสบ่งบอกได้ว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นแบบมีโอกาสเป็นชุดของปลายเทรนได้นะคะอ่ะทีนี้ เราทดไว้ก่อนเช่นกันเนาะเพราะว่าทิศทางเนี่ยเขายังดูโดยภาพรวมยังคงเป็นขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ราคากับ EMA ยังคงห่างกันอยู่ด้วยนะทีนี้เราไปดูใน Day พอเรา drop มาใน Time Frame Day นะคะใน Time Frame Day เองเนี่ยทิศทางเขาก็ยังคงปรับตัวขึ้นเพราะขึ้นมาอย่างแบบเยอะเลยนะคะแล้วก็ การขึ้นชุดนี้นะคะใน Day เอง RSI ก็เริ่มจะไม่ตามแล้วเช่นกันเห็นไหม เริ่มจะไม่ตามแล้วอ่ะโอเคนะคะแล้วก็ราคาเนาะมันก็อยู่ตรงนี้อ่ะ Month Week Day ภาพโดยรวมเนี่ย คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะก็คือทิศทางยังคงขึ้นนะคะแต่ว่าเกิดสัญญาณ Classic Divergence ปลายเทรนแล้วทีนี้เราไปดู4ชั่วโมงกัน4ชั่วโมงนะคะจากการที่ราคาชุดนี้ลงมาเนี่ยเกิดสัญญาณ Hidden นะคะเกิดสัญญาณ Hidden อ่ะอันนี้นะคะ เห็นไหม เกิดสัญญาณ Hidden นะคะแล้วตัวของ4ชั่วโมงเนี่ยดันราคาขึ้นไปทำ New High ได้แต่เราจะเห็นว่าขึ้นไปแล้วแบบเดี๋ยวเราไปดู1ชั่วโมงเนาะเราจะเห็นว่ามันมีแรงขายกลับลงมาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยเพราะฉะนั้นนะคะใน4ชั่วโมงนะนอกจาก Hidden ชุดนี้นะคะที่ดันราคาขึ้นมา New High ได้ตอนดันขึ้นมาได้เราก็จะเห็นว่าเกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วนะคะจะเห็นว่าในทุกๆ Time Frame นะคะเริ่มบ่งบอกว่า เกิดสัญญาณคลาสสิกที่เป็นสัญญาณปลายเทรนเกิดขึ้นนะจนถึง4ชั่วโมงเลยทีนี้เราไปดูใน1ชั่วโมงกันนะคะว่า จากภาพตรงเนี้ยนะคะภาพโดยรวมเนี่ยยังมองว่าการมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นต่อไหม ตอนนี้โดย 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดสัญญาณ classic div แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ตามภาพโดยรวมทั้งหมด 1 ชั่วโมงก็ควรจะต้อง support เนาะ support การดันราคาขึ้น ทีนี้พอมาที่ 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย EMA นะคะ EMA ชุดนี้ ตัดไปตัดมาตลอดนะคะ บ่งบอกได้ว่าไอ้การเคลื่อนตัวชุดนี้ทั้งชุดอะค่ะ เดี๋ยวเราวาดเป็นเส้นนะ การเคลื่อนที่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ดูแล้วเป็นภาพของการ sideway มากๆเลยนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเข้าสู่กรอบของการ sideway ภาพใหญ่นะแม้แต่ 1 ชั่วโมงเองก็เกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ โดยที่ถ้ามันเกิดสัญญาณแบบนี้มันบ่งบอกว่าอาจจะเป็นปลายเทรนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะเห็นว่าตรง 1 ชั่วโมงเนี่ยมีโซนต้นกำเนิดอยู่นะ แล้วก็ราคาเนี่ยชุดที่ตอน non-farm ใช่ไหมคะ มีการดันราคาขึ้นไป new high ได้ แต่เราจะเห็นว่าแท่งนี้นะ มีแรงขายกลับลงมาเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ชุดนี้เรามองว่า 1 แหละเป็น 1 ชั่วโมงตอนนี้มองว่าเป็น sideway นะคะ sideway แล้ว sideway ชุดนี้ตอนที่ราคาปรับตัวลงมาชุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเกิดสัญญาณ hidden นะคะ ถ้าเป็นชุดเดียวกัน ถ้าราคาจะไปต่อนะ ถ้าราคาจะไปต่อ เราจะเห็นว่าชุดนี้เดินทางขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ควรที่จะแบบพักตัวตรงนี้นะ แล้วก็ดันราคาไปต่อ วงเล็บว่าถ้าจะไปต่อนะคะ ควรจะเป็นภาพอะไรแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ไปดูซิ ใน time frame เล็กๆ support ไหมการที่จะดันให้ราคาไปต่อได้ ภาพโดยรวมต้องบอกว่ายังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ถ้าจะไปต่อเนี่ย โอเค แนวรับชุดนี้ของ 15 นาทีเนาะ ก็ไม่ควรที่จะเทขายลงมาหลุดได้ เพราะเราจะเห็นว่าชุดนี้ดันราคาขึ้นมา เห็นไหมคะ แล้วเข้ามาเนี่ยมีแรงขายกลับลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นรอดูชุดการพักตัวชุดนี้ค่ะว่า ถ้าการพักตัวชุดนี้นะคะ ให้เป็นภาพอย่างนี้ละกัน 1 ก็คือมีแนวรับชุดนี้ 2 ราคาต้องไม่หลุดแนวรับชุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าราคาเคลื่อนที่แบบนี้ เห็นไหม ฟึบ เห็นไหมคะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วกลับลงมาขนาดนี้เนี่ย ภาพทั้งหมดเป็นภาพของการแบบ sideway จัดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมองว่าราคาปรับตัวลงมาแล้วจะ buy ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าไม่ค่อยสวยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครจะมองว่าราคายังคงไปต่อได้นะ ราคาชุดนี้ก็ควรที่จะไม่หลุดอะไรแถวๆนี้เนาะ แล้วก็พักตัวใช่ไหมคะ เกิดการพักตัวแล้วก็ดันราคาไปต่ออ่ะ แล้วถ้าเกิดขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีการพักตัวอีก แล้วก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถดันผ่านแนวต้านชุดนี้ไปได้ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกว่า 4 ชั่วโมงเกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ เป็นสัญญาณปลายเทรนเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีอีกหนึ่งภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่า 1. ราคาเกิดสัญญาณปลายเทรนหรือ Classic Divergence แล้วนะคะ 2. เราต้องมาดูแล้วว่า การเดินทางกลับขึ้นมาชุดนี้ ใน M15 ก็ได้นะคะ การเดินทางกลับขึ้นมาชุดนี้เนี่ย ราคาสามารถผ่านแนวต้าน ชุดต้นกำเนิดของ 1 ชั่วโมงไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าผ่านไปไม่ได้นะ ก็ เราต้องมาดูกันว่าปุ๊บเนี่ยเห็นไหมราคาปุ๊บ เมื่อเช้าดันตัวขึ้นมานะคะ แล้วมีแรงเทขายกลับลงมาอย่างรุนแรงเลย ถ้าชุดนี้นะคะเกิดสัญญาณ hidden แล้วราคาปรับตัวขึ้นมา ไม่ผ่าน new high อีกครั้งหนึ่ง เป็นการพักตัวชุดใหญ่ ๆ นะคะ เป็นการพักตัวชุดใหญ่ ๆ ตรงนี้ ก็มีโอกาสเช่นกันนะ ถ้าชุดนี้นะ พักไม่ผ่าน new high ปรับตัวกลับลงมา อาจจะหลุดหรือไม่หลุดตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าหลุดก็สวยงามตัดสินใจง่าย แบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะจบชุดการเคลื่อนที่แล้ว แล้วปรับแบบนี้ ภาพแบบนี้เรามองว่ามีโอกาสที่ไอ้ชุดนี้อาจจะจบได้นะคะ โอเค อันนี้คือหนึ่ง ที่ คนไปสังเกตกันดูนะคะ อ่ะอย่างตอนนี้ M15 ถ้าหลุดแนวรับชุดนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเราตีก่อน อันนี้คือภาพที่หนึ่งละกัน โอเค ไปขยับไปทางนี้ก่อนปึ๊บ ภาพที่เรามองณปัจจุบันก่อนนะคะ ที่เห็นตรงนี้เนาะแล้ว EMA กดตัดอย่างนี้ โอเค แบบนี้นะคะก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมา ปรับตัวลงมาที่ไหน เราก็ต้องมาดูละ แนวรับ 1 ชั่วโมงที่เป็นแนว sideway นะคะของ 1 ชั่วโมงเนี่ยอยู่บริเวณนี้ เราตีไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ 1 ชั่วโมงก่อน โอเค ถ้าหลุดชุดพักตัว 1 ชั่วโมงชุดนี้ได้ แน่นอนว่า ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะจบการเคลื่อนที่ของ ชุดที่ปรับตัวขึ้นมาชุดนี้ได้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีแนวรับของ 4 ชั่วโมงตรงนี้เนาะ เพราะเราอยู่ในกราฟ sideway นะคะ อันนี้เป็นภาพของการ sideway ก็จะเป็นแนวรับที่ อาจจะใช้ในการแบบเก็บทำกำไรก่อนได้นะคะ ให้ภาพใหญ่ชัดเจนกว่านี้นิดนึง เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพที่หนึ่งนะที่มองว่า สีม่วงเนาะมองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าราคาหลุดหรือว่า EMA กดตัดชุดนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราจะดู 1 ชั่วโมงเนี่ยว่าราคาเนี่ยเขาปรับยืนเหนือ EMA ได้ แต่เราต้องดูภาพใหญ่ด้วยนะคะว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย เห็นไหม EMA นอนตัดกลางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะอ่ะทีนี้ต่อมานะคะใน M15 เราจะเห็นว่าชุดนี้เนี่ยมีการตีแนวรับไว้ ถ้าเกิดว่านะคะ แนวรับชุดนี้สามารถรับราคาอยู่ได้นะคะ ดูอันนี้นะ รับราคาอยู่ได้ ฮิตไหมลงมาฮิตนะคะ เราจะเห็นว่า M5 เนี่ยเกิดสัญญาณ hidden ฮิตไหมเนาะ โอเค ไม่เป็น hit กับชุดนี้นะคะ ชุดย่อยๆละนะคะ ก็ถ้าราคาชุดนี้ ขอดูชัดๆนิดนึงนะคะ เกิดสัญญาณ hidden ใช่ โอเค เกิดสัญญาณ hidden นะคะ ถ้า hidden ชุดนี้นะคะ ดันตัวกลับขึ้นมาแล้ว ราคาเนี่ย ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะ ขอ think about โอเค เอาเป็นว่าขอดู M15 นะคะ ถ้าแนวรับชุดนี้ให้เห็นกันชัดๆเนี่ยถ้าแนวรับชุดนี้รับราคาอยู่ได้นะคะ แล้วใน time frame เล็กๆเนี่ยชุดนี้เขาลงมานะ ใน time frame เล็กๆเนี่ยมีการแบบพักตัวออกข้างใดๆก็ตาม การที่จะ follow เหรอสำหรับแอมส่วนตัวแล้วมองว่าก็ยังค่อนข้างเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรคะ มันอยู่ในกราฟของการ sideway นะคะ เพราะฉะนั้นนะก็เลยมองว่าชุดนี้นะคะ ชุดนี้ถ้าจะนั่นจริงๆ อาจจะต้องรอให้ชนะไอ้พวกชุดการพักตัวก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก่อนนะคะให้เห็นภาพการแบบดันราคาขึ้นจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถึงจะน่า follow buy ไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละกันในส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเริ่มมองว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดของการเป็นปลายเทรนได้ละ แต่ว่าถ้าเกิดแบบอาจจะแบบเก็บระยะสั้นๆอาจจะทำได้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยปรับขึ้นมาอันนี้เป็น sideway เนาะถ้าใน time frame เล็กๆนะคะ ปรับตัวพักอาจจะพาไปดู M5 เลยใน M5 นะคะ ถ้าการพักตัวชุดนี้นะ เราจะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม พอคิดจะ buy แล้วแบบดูแบบคิดยากนะคะ เราจะเห็นว่าอาจจะต้องให้เห็นการพักตัวใหญ่ๆ อีกสักทีนึง ราคาไม่ new low ชนะนะคะ ชุดนี้ก็จะได้สั้นๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านไอ้เจ้าชุดโอต้นกำเนิดชุดนี้ได้นะคะ ก็ยังมองว่าส่วนตัวยังมองว่า อาจจะค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงเนาะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนะคะแนวรับชุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดันราคาขึ้นชุดนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรอดูว่าเนี่ยชุดนี้พักเป็นแบบนี้แล้ว ตอนที่ขึ้นมาเนี่ย EMA มัน support ไหม support ไปต่อไหม พักตัวเล็กๆไปต่อไหมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะ แต่โดยส่วนตัวตอนนี้ มองว่าภาพนี้ถ้าเป็นภาพนี้นะคะ ก็จะทำการกด follow sell ลงมาได้อยู่นะคะ โอเคอ่ะภาพมุมมองวันนี้มีประมาณนี้เลยนะคะ ภาพใหญ่ H1 ก็ภาพ H1 เนี่ยอยู่ในกรอบของการ sideway นะคะ 4 ชั่วโมงเองเนี่ย ดันรับราคาอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเกิดสัญญาณ classic divergence แล้วเนาะก็เลยทำให้มองว่าการดันราคาขึ้นต่อ ถ้ามีก็อาจจะมีได้อีกสักหนึ่งชุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ให้เพื่อนลองสังเกตชุดนี้กันดูนะคะมุมมองวันนี้มีมาฝากประมาณนี้ไหนขอดูซิ เอาอันนี้ออกก่อน อันนี้เป็นภาพ confirm นะคะ เดี๋ยวจะว่าใครมาดูแต่ภาพจะมีแต่ภาพทำไมลงคะอ่ะอันนี้เราก็ อันนี้เป็นภาพที่คิดไว้นะคะ ว่าถ้าเป็นภาพนี้ก็น่าสนใจกับ 2 ก็คือจุดนี้วาดไว้ให้ นะคะ ราคาไม่หลุดรับนี้ใน time frame เล็กลงมาหรือ time frame ใหญ่นี้ก็ได้นะคะ ราคามีการพักตัวไม่หลุด low อีกครั้งหนึ่งชุดนี้ก็อาจจะสวยงามมาได้อะไรแถวๆนี้ก่อนเนาะแล้ว พอมาถึงแถวๆนี้แล้วก็ ให้เราดูการเดินทางของเขาว่า ถ้ามันรับ support ไปได้แนวโน้มได้ ชุดนี้ก็แน่นอนถึงแนวต้านก็อาจจะเกิดการ sideway อีกสักรอบหนึ่งถ้ายังพักเล็กๆได้อยู่นะคะ ก็มีโอกาสดันอย่างนี้ได้ละกันนะคะ อันนี้เป็นภาพแบบถ้ามันเป็นแบบภาพนี้นะคะ น้ำหนักตอนนี้ก็ดูมาดูตรงนี้ก่อนว่าจะมาเป็นภาพไหนนะคะ โอเค มุมมองวันนี้มีประมาณนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ